แฟนคนนี้ค่ะ ดีมาก
ค่ะ
ในชีวิตเราคือเราไม่เคยเจอผู้ชายที่ดีเท่ากับคนนี้ แต่ด้วยความที่เขาเติมเต็มให้เราอะยิ่งมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่
ค่ะ
เราเป็นความรู้สึกว่าเราเบื่อคนเนี้ย
อ้าว
แล้วมันเป็นช่วงหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปเจอแฟนเก่า ก็วนกลับไปรู้สึกดีกับแฟนเก่าอีกครั้งหนึ่งจนลืมแฟนคนปัจจุบันนะ
อือฮึ ค่ะ
สนิท แล้วแฟนก็ไปหมกมุ่นอยู่แต่กับอบายมุขอย่างเดียว
เขาก็เสพยาด้วยใช่ไหมคะ
เสพค่ะ แล้วค่อนข้างจะเสพหนักมาก จนวันหนึ่งแฟนคนนี้ก็มาขู่เข็นจะเอาเงิน เราใช้กำลังกันก่อน แล้วเขาก็เอามือเขากระชากดึงตัวเราขึ้นมา แล้วก็หยิบมีดมาแบบ เอามีดแบบมามาจี้เราใช่ค่ะ
จ่อเลยเหรอ?
มาจี้ตรงนี้แล้วลูกเราอะลูกคนเล็กเราคลานอยู่ค่ะ
ค่ะ โอ๊ย
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่